ก็สวัสดีครับ พบช่องพัชรา เอี่ยมบุญนะครับ วันนี้เรามาตกปลากันนะครับ นี่ครับคันเบ็ดที่ลงไว้นะครับนี่ครับสี่คันนะครับ เป็นบ่อทรายนะครับ บ่อทรายแถวบ้านนะครับผม นี่นะครับคันตกปลาเก็ดนะครับ นี่ครับ คันเล็กครับคันเล็ก อันนี้คันตกปลาเก็ดอันนี้ก็ตกปลาเก็ดนะครับ อันนี้ก็ตกปลาเก็ดเหมือนกันครับสี่คันนะครับตกปลาเก็ดครับ ที่บ่อทรายแถวบ้านครับผม อันนี้จะเป็นเหยื่อครับขนมปังครับ นี่ครับขนมปัง